สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมอยู่ผมบูมนะครับผมที่ Autobahn Thailand นะครับผมวันนี้ก็มีรถมาให้ชมอีกแล้วนะครับข้างหลังผมนะครับผมเป็น BMW นะครับผมซีรีส์สี่ G G22 นะครับผมคันนี้เป็น สี่สามศูนย์ ไอ นะครับผมก็ G G22 ส่วนใหญ่นะตอนนี้นี่คือเลือก part ชิ้นนี้กันหมดเลยนะฮะไฮไลท์กว่านั้นนะผมคันนี้เป็นคันแรกนะครับผมในประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเป็น Exhaust นะครับผม IPE นะครับผม G G22 ส่วนใหญ่นะตอนนี้นี่คือเลือก part ชิ้นนี้กันหมดเลยนะฮะมาดูแล้วผมแบรนด์ Karbel เนี่ยครับผมนะนะครับผมก็อย่างที่เห็นนะคุณผู้ชมก็จะมีเป็นครบเซตของคาง Karbel นะผมมีลิ้นหน้านะผมมีตัวขนาดด้านหน้า แล้วก็ตัว side skirt นะครับผม diffuser หลังสปอยเลอร์นะครับผมตัวปีกด้านข้างแล้วก็ขนาดบนด้วยแต่ผมจะให้ดูอย่างเงี้ยครับผมนี่ครับผมผลงานเขา นี่คือ front นะครับผมด้านหน้า ดูนะครับผม มีโลโก้ Karbel อย่างนี้นะ อ่า ความเท่ของมันคือ <coughs> นี่ครับผม Dry Carbon นะครับผมหรือพีเพกนะฮะ นะสักอย่างหนึ่งครับผมซึ่งเบาดีนะครับผม เท่นะฮะบอกเลย fitting ดีด้วยนะครับ ลิ้นหน้าคือเบามากนะครับผมไฮไลท์อย่างหนึ่งที่เขาชอบกันคือตัว diffuser หลังนะครับผมเป็นชิ้นใหญ่ นะครับผม ซึ่งมันจะมาอย่างนี้ครับผมมีโลโก้ Karbel เหมือนกันอยู่ข้างบน และนะครับผมมีไฟเบรกด้านหลัง เป็นเส้นตรงนี้ เพิ่มความเท่เข้าไปอีกนั่นเองนะครับหล่อมากจริงๆไฮไลท์กว่านั้นนะผมคันนี้เป็นคันแรกนะผมในประเทศหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมเป็น Exhaust นะครับผม IPE นะครับผมทำออกเป็นคอร์สออกเป็นสี่ด้วยนะครับผมซึ่ง setting มาจากโรงงานทั้งหมดนะครับผมเป็น cat back ลงมานะครับผมก็อย่างน้อยก็คือน้ำหนักเบาขึ้นกว่าท่อเดิมแน่นอนนะครับผมแล้วก็สวยขึ้นแน่ๆครับผม trim นะครับผมปลายท่อเป็นตัวสแตนเลสมานั่นเองครับผมโลโก้ IPE แบบนี้นะ นะครับผม หล่อเหลาเอาการแน่นอนนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับรีโมทนะครับผมสำหรับเปิดปิดวาล์วนะครับผม คือจะบอกก่อนว่าชิ้นงานนะครับผมเอาชิ้นเล็กๆให้ดูก่อนเดี๋ยว นี่ครับชิ้นชิ้นต่อชิ้นต่อของคอร์สนะครับผมแต่งาน ไอ พี เนี่ยเป็น งานเป่าแบบนี้ครับผมน่า พี ไอ บี บอกหมดนะครับผม Innotech Performance Exhaust นะครับผมมีรหัสบอกหมดนะครับผมแล้วก็ตัวรอยเชื่อมเขาดิคุณผู้ชม ให้ดูงานดูรอยเชื่อมเขา สวยงาม หล่อแน่นอนนะครับผมก็เดี๋ยว เรามาชมกันนะคุณผู้ชมครับผมว่า G G22 อันนี้มาพอใส่ทุกอย่างครบไปแล้วนะครับเสียงจะออกมาเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ตัว part คาร์บอนกับท่อจะรับกันไหมสวยงามขนาดไหนนะผมเดี๋ยวไปฟังเสียงเดิมกันนะผมว่าเสียงเดิมมัน feel ไหนนะครับผมคุณผู้ชมไปชมกันเลยครับผม เจอตอนเสร็จอีกทีฮะ คุณผู้ชมครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ BMW นะครับผมซีรีส์สี่ G ยี่สิบสอง คันนี้นะครับผม โคตรหล่อครับผมก็ข้างหน้าเพิ่มด้วยนะครับผมเป็นตัว grille หน้านะครับผมเป็นตัวทรง เอ็ม สี่ นะครับผมกรอบคาร์บอนนะครับผมหล่อมากๆนะครับผมแล้วก็เนี่ย fitting ของ Karbel นะครับผม อ่า ลิ้นหน้าพอดีเป๊ะสวยงามนะครับผมตัว trim นี้ครับ เพิ่มความดุเดือดครับอีกลูกค้าก็ใส่กระจก เอ็ม สี่ แล้วด้วยนะครับผมนี่นะฮะฉะนั้นมันก็เลย match กันสุดๆเลยครับตอนนี้สกงสเกิร์ตข้างมาหมดนะครับผม แล้วก็อย่างที่ได้ฟังกันนะครับผมเสียงท่อนะครับผมสวยงามมากนะผมยังไม่มี downpipe นะครับผมถ้ามี downpipe เนี่ยอาจจะดังกว่านี้แต่ว่าตัวหลังๆปีใหม่ๆเนี่ยเขาก็ถ้าใครอยากเล่นก็คือต้องเตรียมจูนด้วยนะผมเดือดแน่นอนแค่นี้ก็มีแบบตดป๊อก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 แล้วนะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมโดยรวมเนี่ยออกมาสวยงามมากๆผมงาน fitting ของ Karbel เนี่ยผมบอกเลยว่าเป๊ะสุดๆนะครับผมงานเนียบนะฮะแล้วก็ลายคาร์บอนสวยมากนะคุณผู้ชมใครสนใจนะผมงานแบบนี้นะครับผมทักมาได้เลยนะผมที่ ไลน์ แอด Autobahn นะผมมีแอดมินตอบอยู่นะผมปรึกษาได้ผมว่า Karbel มีรุ่นนี้ไหมหรือว่าของแต่งแบรนด์อื่นๆ part อื่นๆนะครับผมเรามีนะครับผมแล้วก็ขอฝาก YouTube Channel Facebook ไอ จี TikTok นะครับผมช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับผม Autobahn เว้นวรรคไทยแลนด์นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนกับรถคันนี้นะครับผม BMW G ยี่สิบสอง Series สี่ นะครับผมที่ใส่ Aero Part Karbel รอบคันแล้วก็ท่อนะครับผม catback ลงมาของ IPE นะครับผมโคตรหล่อครับเจอกันนะครับสวัสดีครับ